เกมเมื่อคืนนี้นะครับเชื่อว่าแฟนบอลแมนยูไนเต็ดหลายคนเนี่ยน่าจะวิจารณ์ทีมรักแบบ สุดซึ้งเลยนะครับบางก็ว่า เฮ้ยนี่มันคือทีมเดียวกับวันที่ชนะบิลเบา3-0ป่าวะบางคนก็บอกเล่นพรีเมียร์ลีกเป็นหรือเปล่าลงสนามที่แล้วก็แพ้ทุกทีเจอทีมระดับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยโดนยิง4ลูก แพ้เป็นนัดที่16ของฤดูกาลแล้ว แต่ความจริงเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในนะครับวันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจจะแบบ มาทำคลิปปกป้องสโมสรนะครับแต่ว่ามันคือ fact นะครับเช่น คุณรู้ไหมว่า11รายชื่อตัวจริงเมื่อคืนนี้ที่ Amorim ส่งลงไปเนี่ย อายุน้อยที่สุดอันดับที่3ของพรีเมียร์ลีกนะครับ เพราะว่าค่าเฉลี่ยทั้งทีมนะครับ22ปี270วันก็ Chido Obi มันยังไม่18เลยอ่ะมันก็เป็นไปตามนั้นนะครับเจอความหนักของฟุตบอลอังกฤษแต่คนที่น่าสงสารที่สุดผมจะบอกให้ใครรู้ป่ะ ไอ้ดาวรุ่งกองหลังอ่ะไอ้ไทเลอร์เฟรดริกสันเนี่ยโอ้เป็นผมผมอยากจะกลับบ้านตอนโดน 3-1 อ่ะ เพราะว่ามันเจอบอลทุ่มไกลบอล cross เตะมุมโหโกก็สำรอง บายินดีนี่ตัวอย่างสูงเลยนะแต่ว่าลูกอากาศนี่คือแบบ คือบอลมันเตะปั่นไซส์อ่ะเราเข้าใจได้นะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์ของไอ้ดาวรุ่งอ่ะ มันคือเดอริกกับลุคชอซึ่งทั้งคู่ก็แบบไม่ใช่เบอร์หนึ่งด้วยกันทั้งนั้น Amorim ยังยอมรับตามตรงเลยครับว่าเด็กหลายคนเนี่ยยังไม่ถึงเวลาลงสนามนะครับแต่ว่าเขามีความจำเป็นจริงๆครับเขาไม่ได้ตั้งใจให้ลงไปแล้วแบบประจานให้โลกเห็นว่าให้เด็กมันตายไปเลยอะไรแบบนี้นะครับเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับแต่ว่าในมุมร้ายๆก็มีมุมดีครับเช่นเมสันเมาส์ยิงประตูแรกได้นะครับแล้วก็ชอบยิงเบรนท์ฟอร์ดปีที่แล้วก็ทำได้แบบนี้ Amorim ก็ชมบอกว่าการ movement เขาเนี่ยฉลาดมากนะครับอามัดลงมาก็วูบว่าอีกคนนึงที่น่าชมและผมชมหลายเกมก็คือกานาโชนะครับตอนที่โดน 4-1 นี่ไม่มีใครเอาแล้วนะแต่ไอ้กานาชัยเนี่ยมันเอาทีเดียวนะครับและยิงสวยมากนะครับทำให้ผมเนี่ยเปลี่ยนใจหลายเกมทีเดียวเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังในคลิปหลังเกมคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับ โปรโมชั่นบอลแท้กลับมาอีกแล้วครับทุกคนแม่ช่วงนี้พรีเมียร์ลีกเนี่ยวันจันทร์นี่บอลแท้บ่อยเหลือเกินครับก็เลยต้องเอาของสะสมมาเซลเป็นกรณีพิเศษให้กับ แฟนบอลปีศาจแดงที่รักทุกท่านที่ยังคงรักทีมอยู่นะครับแต่ว่าวันนี้นอกเหนือจากของเซลครับเป็นเสื้อที่หายากครับของแมนยูไนเต็ดครับผมไปได้ตัวหนึ่งมาครับจาก MEGASTORE ครับเป็นตัวที่ฉลองตรุษจีนเมื่อ1ปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้หายากมากนะครับมันเป็นเสื้อคล้ายๆเสื้อ jumper ครับ คืออเมริกาเขาเรียกเสื้อสเวตเตอร์ใช่ไหมครับอันนี้มันคือเสื้อแขนยาวนะครับที่ผ้าหนาเป็นเสื้อแฟชั่นของแมนยูไนเต็ดนะเป็นตัวที่สวยครับสีแดงล้วนจัดๆเลยนะครับแล้วก็ที่ผมว่ามันเก๋นะคืออ่ะอันเนี้ยมันคือฉลองตรุษจีน Chinese New Year หรือว่าคนต่างประเทศเขาเรียก Lunar New Year นะครับก็จะเอาโลโก้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปอยู่ด้านหลัง นะครับเป็นตาปีศาจแดงนะครับแต่ว่าที่ผมชอบอ่ะ ผมว่า ไอตัว Composite Logo ครับคือ Adidas กับ ตามแมนยูไนเต็ดครับมันมาอยู่ที่แขนครับคือปกติใช่ไหมครับเสื้อทั่วไปของปีศาจแดงมันจะไว้ตรงที่ไอ้นี่ฮะ อย่างเมื่อกี้ผมใส่ตัว Stone Rose ใช่ไหมมันก็จะไว้ตรง ไอ้ขอบเสื้อข้างล่างตะเข็บเสื้อใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยมันเอาไว้ที่แขนครับก็ถือว่าโหเป็นตัวที่ใส่แล้วก็สวยครับผมว่าใส่มนุษย์ออฟฟิศที่แบบอยู่ห้องแอร์เย็นๆทำงานตามสำนักงานหรือว่าข้าราชการที่แบบ อยู่ในกระทรวงอะไรเงี้ยเปิดแอร์เย็นแอร์ท่อรัฐสภาเนี่ยคุณเอาเสื้อตัวนี้ไปใส่อย่างเดียวเท่เลยนะครับทำงานแบบวันหยุดแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ได้หลากหลายโอกาสเพราะว่าเป็นตัวสีแดงนะครับทั้งตรุษจีนวันขึ้นงานมงคลไป เจอหลักผู้หลักผู้ใหญ่นะครับไปแบบงานมั่นงานแต่งอะไรแบบนี้สีแดงก็เข้าแก๊กเลยนะครับหรือว่าจะไปยุโรปช่วงนี้ก็ซัมเมอร์นะผมว่ามันไม่ได้หนาวขนาดนั้นก็ใส่ตัวเดียวก็อยู่กับเสื้อแจ็คเก็ตสักตัวนะครับ อันนี้บอกเลยว่าหายากแต่โปรโมชั่นวันนี้ครับตอนแรกอ่ะจะปล่อย 3999 ก็คือ 4,000 แต่ว่าบอลแพ้ครับตอนโดนนำ 4-1 นี่แบบ จะยังไงดีว่าผมลดให้500 บาทเหลือ 3499 มีไซส์ยุโรป3ไซส์ถือว่าเก่งแล้วนะเอามาได้เพราะว่า เปิดตัวมาปีกว่าแล้วมี S M L ยุโรปตัวนี้ใหญ่ป่ะ ผมใส่ S นะเพราะฉะนั้นลด1ไซส์ได้เลย แบบเป็นทางการเลยนะคุณใส่ XL คุณมาเอา L ถ้าคุณใส่ L ไทยคุณมาเอา M ถ้าคุณใส่ M มาเอา S มีอย่างละ3ตัว ของมีจำนวนจำกัดนะครับลดให้500จาก 4,000 เหลือ 3499 ไลน์มา ด่วนๆบอลโบบอลแพ้ เราไปเริ่มคุยกันตั้งแต่ 11 รายชื่อตัวจริงนะครับก็เป็นไปตามคาดครับก็คือ rotation ทั้งทีมนะครับนักข่าวเห็นตั้งแต่วันที่เจอบินบาวแล้ว Amorim ขนดาวรุ่งไปเต็มที่เลยครับที่สเปนคนก็งงไม่ได้ลงทะเบียนไปทำไมนะครับบอกไปเตรียมตัวก่อนนะครับเพราะว่าวันที่เจอเบรนท์ฟอร์ดนี่คือต้องเปลี่ยนทั้งทีมแน่นอนนะแต่ที่ beyond ไปกว่านั้นคิดไม่ถึงคือเปลี่ยนโกด้วยใช้บาเยนดีลงเกิดขึ้นไม่ได้แน่ๆในยุคเทนฮากโอนาน่าจะต้องลงต่อไปนะครับแต่ว่าโกสำรองของเราเนี่ย โอ้โหมีปัญหาเรื่องใช้เท้ามากๆลนลานสุดๆนะครับคือไม่ใช่จุดเด่นแล้วพยายามจะ building up จากหลังจากคำสั่งของโค้ชนะครับถ้ารอนมาเชลไปดูสนามที่สนามเมื่อคืนนี้ Gtech Stadium เขาบอกว่าทุกครั้งที่แมนยูจะจ่ายบอลจากโกมาให้กองหลังลูกชอจ่ายต่อแบบเนี้ยโอ้โหแฟนบอลในสนามจะฮือเลยครับกดดันเพราะว่าเตะพลาดหลายรอบนะครับแล้วก็เซนเตอร์3คนนะครับทั้งเดอริกชอแล้วก็เฟรดริกสันเนี่ย หลับตาคิดก็เกิดขึ้นยาก balance มันไม่มี ต่างคนต่างไม่รู้จะใครพึ่งใครแมนยูไม่เหมือนยุคเซอร์เล็กแล้วที่เอาราฟาเอลเอาฟาบิโอโอเชเฟชเชอร์ลงแล้วชนะโครงสร้างไม่ได้แข็งแรงเหมือนปีไร้เทียมทาน ถูกไหมครับ3คนเนี้ยโอ้โหถ้าพูดตอนตรงๆ ก็คือลูกชอ match fitness ยังไม่พอ ร่างกายยังไม่เหมือนเดิมแถมต้องประคองแฮร์รี่อามาร์อีก เห็นไหมฝั่งเนี้ยซ้ายกับซ้ายนี่ก็ คนหนึ่งเด็กอีกคนนึง ยังฟิตเนสไม่ถึง นะครับเดลิก ปกติเขาเป็นเซนเตอร์ตัวที่2คือแม็กไกวต้องมายืนเป็นคนออกคำสั่งเช็คอำนาจแล้วเขาคอย support นี่เขาเป็นตัวแรก แถมไอ้ไทเลอร์เฟรดริกสันแมตช์เจอวูฟเล่นดีจริงดาวรุ่งคนนี้ ดูท่าทางส่งเหมือนจอห์นนี่อีแวนแต่วันนั้นเล่นในโอลด์ทราฟฟอร์ดแมนยูบุกเขาเป็นส่วนใหญ่ไม่เจอกดดันวันนี้แม่งเจอลูกทุ่มซึ่งเบรนท์ฟอร์ดนะครับ บอลมันโบราณโทมัสแฟรงค์แม้ว่าจริงๆเขาอยู่1 ใน 10ตลอดนะครับกับบอลมัดกับฟูลแลมแต่แบบทุ่มไกล ไปคอสวิ่งชนคือไม่ลืมกำพืชตัวเองแล้วพูดภาษาชาวบ้านเลย นะครับมันมีหลายครั้งที่เวสต์แฮมเนี้ยผมเปรียบเทียบให้เห็นภาพ เวสต์แฮมเนี่ยเดวิดมอยปีนั้นดีมาก ไปถึงแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกปีต่อมาไปซื้อไอ้สคามาก้ามา พยายาม drop อันโตนิโออยากพัฒนาตัวเองไปเป็นบอลยุโรปโอ้โหเกือบตกชั้นนี่แกมพอตเตอร์มาประคองเนี่ยจะร่วงไม่ร่วงแหละสุดท้ายเนี่ยยังโชคดี3ทีมันร่วงไปใช่ไหมมันคือไม่ลืมความเป็นตัวตนโอ้โหแบรนท์ฟอร์ดมันเข้าบอลอย่างเงี้ย แมนยูมันเหนื่อยมากไอ้ลูก 3-1 นะที่ไอ้เอ็มโบโมมาเตะไซโป้งอ่ะและไอ้ชาเดอร์มันพุ่งโมอ่ะหน้าน้องอ่ะไอ้ไทเลอร์เฟรดริกสันอ่ะผมว่ามันอยากกลับบ้านมากอ่ะแบบมันเซ็งมากอ่ะ นาทีนั้นผมนึกว่าโดน5ลูกอ่ะเพราะว่า จู่โจมลูกกลางอากาศบายินดีออกมาต่อยอะไรอย่างเงี้ยคือแมนยูเป๋สุดๆเลยจนได้อ่ะแม็กไกวมาชะลอแต่พื้นที่มันก็กว้าง ใช่ไหมครับอย่างไรก็ตามครับไทรอนมาเชลที่ไปดูในสนามนะครับก็เล่าช็อตที่หน้าจอทีวีไม่เห็นนะเขาบอกว่ามันมีอยู่ลูกนึงครับ เฟรดริกสันตัดบอลได้นะครับแล้วก็พยายามเช็คล้ำหน้านะครับสร้างความประทับใจแล้วก็เดลิกลูกชอปรบมือให้นะครับให้กำลังใจนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นมันไม่ไหวนะครับแล้วเดลิกก็มีอาการบาดเจ็บตอนลูก2-1ด้วยนะครับจริงลูกที่เดลิกเจ็บเนี่ยต้องวิจารณ์นักเตะแมนยูไนเต็ดนะว่าไปหยุดเล่นนะครับตัวโชกานาโชนะครับยกมือนะครับทั้งที่จริงควรจะรู้กฎว่าถ้าไม่ใช่เจ็บหัวเนี่ยกรรมการไม่หยุดเล่นแน่ๆเดวิดเมย์วันนี้ก็พูดใน AUTV บอกเป็นใครเป็นแมนยูก็ไม่หยุดเพราะว่า เบรนท์ฟอร์ดบุกมาถึงพื้นที่สุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายเดลิกก็บาดเจ็บค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับกำลังลุ้นอยู่ว่าโอ้โหจะปิดเทอมเลยหรือเปล่านะครับอีกคนหนึ่งที่โดนวิจารณ์ก็คือแพทริกดอกู โอ้โหนี่คือพอเปลี่ยนเล่นฝั่งขวานี่เล่นไม่ได้เลยผมอยากจะยกตัวอย่างว่าเขาคล้ายๆอันโทนี่ครับ คือช่วงแรกเนี่ย ดีดมากมั่นใจมาก อันโทนี่มั่นใจในความเร็วของตัวเองตอนเล่นอายักพอมาอยู่พรีเมียร์ลีกแป๊บนึงเนี่ยรู้แล้วว่ากองหลังแม่งแข็งแรง บี้บี้ไปเนี่ย เดี๋ยวก็มันก็วิ่งตามทันเดี๋ยวมันก็ชนเราคว่ำนะครับดอกูมาตอนต้นเนี่ยแบบโหมาดิร่างกายฉันแข็งแรงวิ่งชนแต่ จินตนาการในเกมไม่ดีตอนเปลี่ยนฝั่งไม่เล่นไม่ออกเล่นไม่ได้แล้วโดนถอดออกแบบ อาการหนักมากนะครับโดนวิจารณ์แบบ คือเยอะๆเลยแต่วันศุกร์ผมพูดไปแล้วเผื่อใครไม่ได้ดูนะครับคือผมว่ายังอย่าไปคาดหวังกันเด็กเยอะมันมาจากเลเช่อายุเป็น20 ปีเองแล้วเราไปซื้อความแข็งแรงเราไม่ได้ซื้อไอเดียเขาครับให้เวลาต้องพูดคำนี้เลยนะครับเด็กพวกนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าอายุแต่ละคนเมื่อคืนนี้ที่ผมเล่าว่า ค่าเฉลี่ยมันน้อยมากเนี่ยแต่ละคนอายุเท่าไหร่นะครับน้อยแล้วคุณจะตกใจนะอันไหนๆพูดเลยก็ได้ครับเมื่อวานค่าเฉลี่ยของนักเตะแมนยูคือ22 ปี270 วันใช่ไหมครับเราไปดูทีละคนเลยนะอย่างบายินดีเห็นตัวใหญ่ๆหน้าดูหน้าแก่นะอายุ27 ปีนะ เดลิกเนี่ย โอ้โหผ่านร้อนผ่านหนาวอะยูเวนตุสมากับไปเยอะมาอายุ25เฟดดิกสันที่20ชอเนี่ยเล่นมาตั้งแต่อายุ29นะยังไม่30เลยนะอูกาเต้24คอบี้เมนู20เมสันเมาส์26กานาโช20และ Chido Obi นี่คือ17ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานน่ะดาวลูกมันรับไม่ไหวนะครับดอกูนี่ก็20นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องให้เวลานิดนึงนะฮะผมขอชื่นชมอเลฮานโดกานาโชครับตอนที่โดนนำ4-1นะดูแบบ ทีมแตกสลายแล้วนะครับแต่ว่าโอ้โหอาเลชื่อเล่นเขาคืออาเลฮานโดนะอาเลนี่คือแบบยังคงวิ่งคือวันไหนเล่นดีผมจะเรียกอาเลแล้วกันตอนนี้ถ้าวันไหนเล่นไม่ดีผมเรียกกานาชัย <laughs> โอ้ย 2-3 เกมแล้วนะผมชมเขาเนี่ยคือเฮ้ยไม่ยอมแพ้ ตั้งแต่ไป ไม่รู้นิ้วหัก เห็นไหมเดี๋ยวนี้ใส่แขนสั้นเพราะว่านิ้วหักต้องไปดามมือเนื่องจากมันเป็นเบนเซม่าคุณผู้ชมรู้ใช่ไหมเบนเซม่าเคยเกิดอุบัติเหตุนิ้วเขาจะงออย่างนี้ทุกครั้งในการลงสนามเขาจะต้องดามแขนไม่ให้นิ้วโดนกระแทกมันถึงมีการพูดว่าถ้าเบนเซม่าได้บัลลงดอร์ตอนนั้นต้องทำท่าแบบนี้กานาโชนี่ไปพันมันโอ้โหมันใส่แขนสั้นเล่นดีมากเลยนะอันนี้พูดขำๆแต่ว่าเขา ไม่ยอมแพ้ นาทีนั้นนี่คือหลายคนบอกคิดถึงพระหัสบดีและเจอบินเบา ยังคงจ่ายบอลทำชิ่งกับเอเล็กเซนและยิงปั่นโค้งไปมีช็อตที่หงุดหงิด ไม่ได้บอลเพราะตัวเองกำลังเชื่อมั่นว่าจู่โจมคู่แข่งได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำคลิปว่า เราอาจจะต้องคิดใหม่นะวันนั้นใครถามผมว่าพี่ป๊อปไอ้ไบค์ไหมเจ้าไบค์เนี่ยถามว่า50ล้านปอนด์ขายไหมกันนะโช ผมตอบกลับไปเลยว่าพี่คิดหนักนะเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเล่าให้ฟังว่าทำไมนาทีนี้ถึงไม่ควรขายอเลฮานโดกานาโชนะครับทีนี้ครับตอนโดนนำเละๆเนี่ยแฟนแมนยูก็ยังคง ให้กำลังใจนะครับแฟนทีมเยือนที่สุดยอดตะโกนว่าเราจะไปบินเบาคือไปรอบชิงนะครับเตะที่สเปนนะครับหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย ทางอามัดเดียโร่มายิงคืน4-3แล้วก็ถือว่าอามัดวูบวาบทีเดียวนะครับแต่ว่า Chido Obi ซาเมรัคเฮิร์สก็บอกมันชัดเจนหลายคนอยากให้เขาลงตัวจริงแทนฮอยลุน นัดนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าการเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าของปีศาจแดงเนี่ยมันยากแค่ไหนเขาอายุเพียงแค่17ปี200กว่าวัน นะครับตอนเล่นบอลยูทเนี่ยยิงไป14จาก15เกมแต่เมื่อคืนต้องฟัดกับนาธานคอลลินที่สูงเมตร93ไม่ไหวจริงๆท้ายเกมมีจังหวะพลิกยิงติดไอ้เซฟฟันเดนเบิร์กก็ถือว่าลูกนั้นยอดเยี่ยมแต่ Amorim ก็บอกนะครับว่าเขายังต้องพัฒนาอีกเยอะพยายามแนะนำช่วยกันอยู่เพราะว่าหลายจังหวะที่เขา movement เนี่ยเขายัง naive ภาษาอังกฤษ naive ก็คือแบบยังคงดูไร้เดียงสายังแบบ เพื่อนมองเหลี่ยมให้วิ่งมันวิ่งมาอ้อมมาทางนี้นะครับยังต้องเรียนรู้นะเพราะยังไม่18ปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้หยุด การกดดันเด็กโดยเร็วเกินไปใครที่บอกว่าด็อปมันไม่เลิกห้อยรุ่น เอา Chido Obi ลงดีกว่า เห็นแล้วนะครับว่ากระดูกมันคนละเบอร์นะครับต่อให้เด็กมันสูงแค่ไหนอ่ะ1 ปีกับการพัฒนาเรื่องร่างกายเนี่ยไปกินเวย์ก่อนไปเล่นฟิตเนสคอบบี้เมนูมาแรกๆผอมมากเลย ตอนนี้คือหนาขึ้นดูจูดเบลลิงแฮมเนี่ยครับ ทุกๆปีคือ เจริญเติบโตขึ้นนะครับเด็กมัน17ปีครับอย่าเพิ่งให้มันลงตัวจริงครับเดี๋ยวมันขาหักผมย้ำอีกทีนะครับใครจะพูดคำนี้นี่คือ เอานัดนี้ให้ไปเป็นตัวอย่าง ได้เลยนะครับแต่ว่า สื่อมวลชนที่ไปดูในสนามบอกเห็นตั้งแต่ตอน warm up ตอน warm up นี่จังหวะการยิงคมมากนะครับไปเล่าต่อได้นะครับ โอนาน่าไปเป็นคือโกสำรองไม่ได้ลงก็ต้อง warm up ด้วยนะครับ Chido Obi นี่ยิงลูกแรกติดเซฟโอนาน่านะครับลูกที่2ตอน warm up ก่อนแมตช์เตะนะเสียบคาเลยนะครับอันนี้คือนักข่าวเล่าให้ฟังบอกว่าวิธีการจบสกอร์จมูกใช้ได้แต่แค่มันต้องใช้เวลาในการ ไม่ใช่ว่าเด็กสูงเมตร80กว่าแล้วคุณไปจับยัดลงสนามเลยเจอไอ้พวกเข้าบอลโหดๆนี่คือหมดอนาคตได้เลยนะครับแล้วก็เกมเยือนของพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันไม่มีอะไรง่ายอยู่แล้ว Amorim ก็ยอมรับตามตรงนะครับว่านัดนี้มันยังไม่พร้อมเด็กๆทั้งหลายแหล่เนี่ยยังไม่ถึงเวลาไม่ใช่เวลาที่ดีที่สุดในการปล่อยเขาลงน้ำมันเหมือนเป็นสถานการณ์ swim or sink คือสถานการณ์ว่าโดดถีบลงน้ำไปแล้วมันจะตกน้ำตายไหมหรือมันจะว่ายน้ำได้ครับเกมนี้เขาไม่อยากมีความรู้สึกว่าส่งนักบอลลงไปให้ไปประจาน หรือว่าส่งไปให้มันเด็กมันไปตายเลยนะครับแต่ว่าไม่มีทางเลือกจริงๆครับผมต้องเอาลงเพราะว่าผมต้องคิดถึงแมตช์ต่อไปก็คือที่กลางสัปดาห์เราเสียเดลิอีกแล้วเห็นไหมล่ะ นี่เราเสี่ยงมากนะผมไม่อยากเอาแม็กไกวลงแต่ว่าต้องลงเพราะเดลิเจ็บ นั่นคือสาเหตุนะครับ Amorim ก็พูดแบบนี้แล้วก็ผมพูดเพิ่มให้ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย เซิร์กซีมันเจ็บดาโลมันเจ็บเนี่ย มีผลกระทบต่อทีมมากๆเพราะดาโลมันเล่นทางขวาได้เห็นไหมพวกสารพัดตำแหน่งเนี่ยมันจะมีผลแบบนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งกองหน้าแมนยูเนี่ยครับมันยากมากๆเลยนะครับอย่างเกมที่แมนยูเล่นกับ บินเบา เล่นตัวผู้เล่นมากกว่า ปีศาจแดงมีโอกาสยิง39ครั้งคุณรู้ไหมครับว่ากองหน้าแมนยูอย่างฮอยลุนมีโอกาสยิงแค่ครั้งเดียวครับความยากในการเป็นสไตรเกอร์ของแมนยูไนเต็ดนี่มัน มหาศาลจริงๆนะครับทีนี้คนหนึ่งที่ Amorim ชมก็คือเมสันเมาส์บอกไม่ใช่แค่ลูกยิงประตูนะเมาส์นี่ยิงเบรนท์ฟอร์ด2ปีติดแล้วนะครับปีที่แล้วก็ยิงแต่ก็ ยิง90บวกๆนะก็โดนตีเสมอนะฤดูกาลที่แล้วนะครับหลังจะยิงนี่ยิงก็แพ้นะครับ Amorim บอกว่าไม่ใช่แค่จังหวะจบสกอร์นะครับแต่ position การวิ่งการยืนตำแหน่งการอ่านเกม เขาฉลาดมาก ผมเนี่ยพยายามดูแลนักฟุตบอลแบบนี้เพราะเขาจะทำเกินหน้าที่ บางครั้งเนี่ยผมต้องดึงเขากลับมาให้พัก เพราะไม่งั้นเขาก็จะเจ็บอีกเราต้องดูแลเขาให้ดีเพราะเรา ต้องการเขานะครับแต่ถ้าเรานั่งคุยกันเองนะ ทุกคนคิดเหมือนผมไหมครับว่า พอตัวบนน่ะเป็นเมาส์กับกานาโชใช่ไหม หรือแม้กระทั่งตัวล่างที่มีคอบี้เมนูนะเราจะมีความรู้สึกได้เลยว่าบรูโน่แม่งเก่งมาก เพราะทั้งสองคนเนี้ยต่อให้มันผสมกันเนี่ยมันก็สู้บรูโน่ไม่ได้ทั้งตัวล่างและตัวบนเมสันเมาท์ก็แค่บีบ pressing เก่ง สืบเท้าไวอ่านเกมในการกดดันที่ดีคู่แข่งไม่ชอบให้มันไล่บอล แต่จังหวะจินตนาการ การยิงการพลิกเกมโหคนละเรื่อง กับบรูโน่ทั้งที่จริงๆผมชอบเมสันเมาท์นะผมชอบแต่อยู่เชลซีตอนยิงทีมชาติเยอรมนีผมคิดแบบโอ้ยนักเตะคนนี้มันเก่งมากเลยเว้ยแต่พอเวลามาวัดระยะยาวเนี่ยนักเตะที่สม่ำเสมอมันจะเป็นนักเตะที่ world class เสมอนะครับคุณผู้ชมมองไงคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับคอบี้เมนูก็ตัวล่างก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะท้ายเกมเนี่ยมันยังมีช็อตที่ กล้องจับไปที่หน้า Amorim แล้วผมเห็นข้างหลังบรูโน่มันนั่งอยู่ มันเหลน่ะมันอยากลงนั่นน่ะ <laughs> คืออยากลงสนามไงแต่ว่าเขา drop ไอ้พัก เพราะว่าเพิ่งออกมาพูดบอกว่าหมอ physio พยายามเตือนกับ Amorim บอกให้บรูโน่พักบ้างจะได้ร่างกายไม่กรอบเขาบอกอ๋อไม่เป็นไร เวลาถ้าผม อนาคตผมตายไปผมก็มีเวลาได้พักเขาพูดเองอันนี้ผมไม่ได้ประชดนะเขาพูดเอง ก็คือประมาณว่าตอนนี้มีลมหายใจอยู่พยายามสู้เต็มที่นะครับวันหนึ่งตายก็ได้พักเองนะครับแต่จริงๆไม่ควรครับ เป็นผู้จัดการทีมต้องอย่างนี้ฮะถ้ามีความรู้สึกว่า ออกทะเลแล้วฟอร์มการเล่นล้าแล้วต้อง drop เหมือนปีที่แล้วอ่ะที่เราพูดกันโดยตลอดว่าบรูโน่ช่วงท้ายซีซั่นเนี่ยโหเล่นแย่มาก แล้วพอไปข้อมือหัก ขายไป4เกมโอ้โหกลับมาเจอแมนซิตี้โคตรเทพเลยถูกป่ะคนเรามันทำอะไรเยอะๆมันตันมันต้องออกไปพักออกไปกินกาแฟบ้างเพื่อให้สมองมัน fresh เหมือนผมจะพูดประจำว่าบางทีผมคิดงานไม่ออกเนี่ยผมพาลูกไปทะเลอย่างเงี้ยผมไม่ได้เล่นน้ำเลยนะผมไม่ได้เห็นสิ่งแวดล้อมใหม่ๆปิ๊งไอเดียครีเอทีฟนักฟุตบอลก็เหมือนกันถูกป่ะต้องแบบนี้แหละ นะครับอ่ะทีนี้ นักบอล ของปีศาจแดงที่บอลจะแพ้แบบเนี้ย ก็ต้องยอมรับว่าไม่ได้ต่างอะไรจากสเปอร์อาร์เซนอลเพราะว่าเรามีพะวงบอลยุโรปนี่เจมส์เมดิสันเจ็บหนักไปแล้วนะก็ Amorim อาจจะโชคดีนะ เดี๋ยวไว้ค่อยมาว่ากันแล้วกันว่าเขาวาสนาเป็นยังไงนะไปดูคะแนนความสามารถกันบ้างนะครับโอ้โหต่ำมากเลยครับคืนที่ผ่านมาบายินดีที่4คะแนนครับลักเคิร์ชใช้คำแรงถึงขนาดบอกว่า เหมาะเป็นแค่โกมือ3ของแมนยูนะครับนอกนั้นเนี่ยเดลิก5เฟดดิกสัน6ชอ4เฟดดิกสันที่6เลยนะโอ้โหไม่ให้เยอะจังดอกู4อูกาเต้6คอบี้เมนู5อามาร์5กานาโช6เมาส์6ชิโร่บี4แล้วก็ตัวสำรองอามัดได้7คะแนนนะครับอ่ะทุกคนมองเลยคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับช่วงสุดท้ายครับวันนี้เรามีปล่อย ของใหม่ที่หายากและเป็นโปรบอลแพ้ลด500 บาทครับก็คือเสื้อตัวที่ผมใส่อยู่นี้ครับเป็น jumper หรือเสื้อสเวตเตอร์เสื้อแขนยาวของแมนยูไนเต็ดนะครับมันเป็นตัวที่ฉลองตรุษจีนเมื่อปีที่แล้วครับแล้วผมไปเห็นมาว่า โห Megastore ก็ยังมีเหลืออยู่นะครับผมว่ามันเป็นตัวที่ limited ดีครับอย่างเงี้ยเราหาไม่ได้ในโลกไปที่นอกเหนือจากอังกฤษ นะครับก็จัดไปได้เลยนะครับ เป็นตัวที่คุณผู้ชมสามารถใส่ไปอยู่ในห้องแอร์ สีมันสดมากเลยอ่ะมันเหมาะกับการใส่งานมงคลอ่ะพวกงานมั่นงานขอลูกสาวนะครับไปกินข้าวกับคุณพ่อคุณแม่ อวยพรให้โชคดีสีมันแดงสีมันจัดมากเลยฮะและสิ่งที่ผมชอบนะ ผมว่ามันเก๋ดีตรงที่เอาโลโก้ composite ระหว่างแมนยูอาดิดาสไปอยู่ตรงแขนเนี่ยอยู่เนี้ย โคตรเท่เลยอยู่เนี่ย คือปกติอ่ะมันจะอยู่ตรงชายเสื้อ ก็หลายตัวแล้วเลาะตัวนี้ตัวแรกที่ผมเห็น อยู่แขนเสื้อนี้สวยมากและข้างหลังเป็นตัว Red Devil นะครับคุณใส่ในห้องแอร์นี่ชิลเลยนะ ใครที่แบบต้องไปกินข้าวในห้าง ต้องนั่งทำงานในห้องคอมที่แบบเปิดแอร์หรือจะให้คอมหรือจะให้กูตายอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเคยไหมแอร์ท่อที่แบบโหเปิดจะให้จะแช่แข็งกูว่าเนี่ย ไปนั่งในออฟฟิศสำนักงานนี่อยู่เลยตัวเดียวไม่ต้องห่มผ้านะครับสีสันสดใสนะครับลด500 บาทด้วยตอนแรกจะปล่อย 4,000 บอลแพ้อีกแล้วลดเหลือ 3499 มี3ไซส์ S M L ยุโรปย้ำว่าควรลด1ไซส์คุณผู้ชมลองดูผมใส่ตัวนี้ S นะ ใหญ่ ใหญ่เลย ชิวไม่รัดท้องด้วย เพราะฉะนั้นคุณใส่ L คุณลดมา M คุณใส่ XL คุณลดมา L มี3ไซส์3499ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กะว่าจะทำช่องวงในเรื่อง ลิเวอร์พูลแพ้เชลซีใช่ไหมไม่ใช่ไม่น่าตกใจแต่ถ้าตกใจคือ รอยคีนมันต้องเสริม3ตำแหน่งเป็นใครไปดูได้ต่อในช่องวงในครับ